สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็มาพบมาเจอกับผมแหมแล้วเนาะ บ่ได้ถ่ายหน้าถ่ายตานะครับ มาถึงทุ่งนาแล้วครับ มาส่องเขียดแล้งนะครับ ก็บ่ฮู้ว่าจะได้ก่อนะครับ หาอยู่หากินตามวิถีชีวิตครับผม ดูตามทุ่งนานะครับ นี่ก็ทุ่งนาหลังบ้าน เดินลงมาจากหลังบ้านเลยนะครับ เดินไปเรื่อยๆ นะครับ มีหรือเปล่า เจอแล้วครับผม เจอแล้วครับผม เจอละหนึ่งตัว เขียด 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 นี่ อ๊อปป๊อปอยู่นี่ไง นะครับ เห็นครับ เขียด ปุ๊บ หมาน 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 หมานครับผม นะครับ เขียด หาอยู่หากินครับผม ตามวิถีชีวิต เขียดนะครับ นี่เจอแล้วครับ ลองส่องดูดีๆ ครับผม จะออกมากินน้ำนะครับ ตอนกลางคืน ออกกินน้ำเหมย นะครับ อยู่ข้างในนู่นนะ นี่ครับ ตัวที่สอง มันหมานครับ ไป ส่องต่อครับผม นี่ครับ เจออีกหนึ่งตัว นี่ หนึ่งตัวครับผม เขียดครับ นี่อีกหนึ่งตัวครับ ตัวบ่ค่อยใหญ่ นี่ครับ ตัวเล็กๆ ผมก็จะเอาไปเป็นลูกเหยื่อนะครับ ใส่เบ็ดปลาช่อน ปลาหลิม ปลาก้อนะครับเนาะ นี่ครับ เจอมันแล้วครับ ตัวยังมาเจ้า โอ้ กำลังได้เขียดสองสามตัว <laughs> ส่องเอิงกะ ก็มีนั่นน่ะ เฮ้ย ชาวบ้านมันนะครับเนาะ มาส่องเขียดส่องอย่างนี้นะครับ ส่องอึ่ง อย่างก็ครับ เนาะ ส่องอย่างก็
เอาทั้งเขียดทั้งอึ่งอะ
เอาหมด ทั้งเขียด เอาหมดเหรอ
กบเอา
<laughs> นี่ จะหนีไปไหน ครับ ตัวใหญ่ครับ เขียด ตัวเป้งๆ เลย มาเมบ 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 นี่ จุ๊บ นี่ฮะ เขียด ตัวงามๆ ตัวบ่ใหญ่นะครับ พอดีอยู่ครับ นี่ไง นี่อีกหนึ่งตัว ตัวเล็ก <laughs> ตัวบ่ป้อใหญ่ครับผม ทำเป็นแอบ แอบ แอบ นี่ นี่ครับ ได้อีกหนึ่งตัว ตัวนี้ตัวใหญ่หน่อย จุ๊บ นี่แน่ ฮะ <laughs> มีคนส่องเยอะอยู่นะครับ หลายคนอยู่ครับ ทางปุ้นครับ แวบ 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 จุ๊บ นี่แน่ ได้อีกหนึ่งตัว ครับผม นี่ แอบเหรอ แอบเหรอ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ โอ้ ไข่เต็มต๊องเลยครับ เขียด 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 เล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับผม นี่เฮาก็ปะแหมละ ปะแหมตัวแล้วครับ นี่ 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 นอนแอบแมบอยู่นี่ เออ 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 <laughs> โดนไปแล้วครับ นี่ไงแอบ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  จึ๊บ นี่ได้หนึ่งตัวแล้วครับเอ้ยหลุดมือหลุดมือหลุดมือเอ้ย หลุดมือเห็นแล้วครับ <laughs> มันเป็นยังครับเอาไหมครับ ไปว่าโอ้คนเดียวเด้อ ถ่ายคลิปอย่าถ่ายคลิป ถ่ายคลิป ปลาหำตัวแล้วครับ นี่ไง นี่ครับ ถ่ายคลิปลง YouTube อย่า นี่ปลาเนมตัวแล้วครับ นี่ไง ปลาเห็นตัวแล้วครับนี่ครับ แอบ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 เขียดครับผม <laughs> ต่อครับ ก็เดินบนปลาเขียดไถ่ก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะครับผม เสียงหอบๆหน่อยนะ มันหลบหลบหลบ เข้าไปหลบอยู่ปื้น ก้อนขี้ไถนะครับ จุ๊บนี่ เรียบร้อยครับ อีกหนึ่งตัว ใส่เขียดตัวบ่ป้อใหญ่ครับตัวมองงามมองงามก็ได้อยู่ นะพอได้กินอยู่ครับ ไหนแล้วไหนแล้ววับแวบวับแวบหายไปไหนฮะ เอาหายหาย แอบลงไปในหูแล้วก็นี่ มาเจอครับตัวนี้ ไปเรื่อยๆ ปะกันนอตัวนี้ ไหนวะ ไหนวะ โอ้อยู่ในหูมันครับ นะครับ นี่เขียดน้อยครับผม ครับเอาเป็นลูกเยียครับ จะไป ใส่เบ็ดปลาช่อนปลาลิมนะครับ เอาครับผมเก็บกันครับน้อยๆ แบ่งลูกเหยื่อครับ นี่ อย่าหนีนะ นี่ครับ จุ๊บนี่ได้ตัวแล้วครับผม ตัวน้อยๆตัวบ่ค่อยใหญ่นะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับเป็นเขียดแรกนะครับ มันก็บ่ค่อยขึ้นมาเยอะแต่เนาะ นี่ตัวใหญ่ๆก็ ค่อนข้างที่จะ แหนะครับตื่น เดินเข้าไปใกล้ไปได้ครับกระโดดหนี นี่อีกหนึ่งตัว จุ๊บ แอบแอบตัวนี้ตัวใหญ่ครับไข่ด้วยครับตัวนี้ ไข่เต็มต้องเลยครับ เจออีกหนึ่งตัว แอบ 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 นะครับ เห็นครับ นี่ฮะ จุ๊บ เรียบร้อย หนึ่งตัวนะฮะ ไปแล้วครับ นี่ตัวครับ นะฮะ ท่านผู้ชมเห็นก่อครับ ตรงนี้นะ นี่ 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 จุ๊บ เฮ้ย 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 ไปไหน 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 ปล่อยมันไปครับ มันนิ่งก่อน ไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะ ลงรูไปแล้วครับ ลงฮูไปแล้ว จะมันได้ครับ เอาไหมครับ นี่ แอบแมบอยู่นี่ จุ๊บ ตัวงามๆ ครับ เขียด เขียด เขียดตง เขียดนา เขียดแล้งนะครับผม กินอร่อยครับ เขียดนานี่ มันๆ นะครับ นี่เจอแหมตัวแล้วครับ นะครับ อยู่ใต้กองดินนะครับ จุ๊บ เนี่ย ตัวงามๆ ตัวใหญ่ๆ ผมก็จะเอาไว้กินนะครับผม สำหรับตัวน้อยๆ ผมก็จะเอาไว้ตกปลาช่อนนะครับ ไว้ใส่เบ็ดปลาช่อนนะครับ เป็นลูกเหยื่อครับผม บ่ว่ากันนะครับเนาะ หาอยู่หากินตามวิถีชีวิตบ้านๆ นะครับ แม่นบ่น้อ แม่นบ่น้อ แม่นละครับ เห็นตาแป๊บๆ นะครับ มันหลบลงอยู่นะ ต้องสายตาดีๆ นะครับ ส่องเขียด จุ๊บ เนี่ยฮะ ตัวงามๆ ตัวนี้เป็นเขียดน้ำต้นนะครับ นะฮะ ฮ้องเสียงดังมากเลยนะฮะ เขียดน้ำต้น หน้าตาน่าฮักดีนะครับ ก็บางท่านผมก็เห็นกินอยู่เนาะ ทั้งหลายๆ ท่านมันก็กินกันนะครับ แต่ทางนี้มันบ่เยอะนะครับ นานๆ จะเจอทีก็บ่ได้กินนะฮะ ปล่อยมันไว้แบบนี้แหละครับ นะครับ ไปส่องกันต่อครับผม หวยทองส่องวนไปวนมานะครับ ใช้ระยะทางสั้นๆ เดินวนไปวนมาเอานะครับ อาศัยมันขึ้นมา จับจังหวะมันเห็นมันนะฮะ นะฮะ เจอแหมตัวละ ตัวนี้มันก็เล็กเกินไปครับผม ท่านผู้ชมครับ ถ้าเล็กเกินไปผมก็บ่เอานะฮะ นะฮะ นอนแอบแมบเลยนะครับ นี่ครับ โอ้ ดึงมือถ่ายดีขนาดนั้นมึงเนาะ รอให้มันโตกันเด้อ นี่ปล่อยไว้ครับผม เล็กเกินไปครับ ตัวนี้ตาใหญ่ ดูท่าทางจะตัวใหญ่หน่อยนะครับ กระโดดลงฮูไปละ จะได้ตั๋วก่อเนาะ ยังอยู่ครับ ยังอยู่ โอ้ ตัวใหญ่ครับ ตัวนี้ตัวใหญ่นะฮะ อุ้ย อุ้ย นี่ยังได้อยู่ครับผม ยังได้อยู่ครับ นะฮะ เขียดแร้ง นั่นน่ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่เคยหาอยู่หากินแบบนี้นะครับ ผมว่าต้องอยู่บ้านนอกเหมือนผมนะครับเนาะ ที่ค่อนข้างที่จะได้สัมผัสนะครับ กับสิ่งพวกนี้นะครับ นี่แหละครับ บรรยากาศบ้านนอก วันนี้ผมกลับมาเยี่ยมบ้านที่เจียงฮายนะครับ ก็ได้ถือโอกาสได้มาส่องนะฮะ ไปทำกับข้าวกับป๋าให้ครอบครัวกินนะครับ แต่ท่านใดที่ชอบคลิปแนวเซาะว่าหากินแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปตวยนะครับ คลิปต่อๆ ไปผมก็จะได้ทำหลายๆ อย่างครับผม การทำมาหากินของผมมีหลากหลายแนวนะครับ นอกจากจะตกป๋า ทั้งตกป๋า หากบ หาเขียดนะครับ ยิงนกยิงหนู ผมทำทุกอย่างครับผม ทำเพื่อเอามากินนะครับ ไม่ได้ฆ่ามาขายนะครับ นี่ เห็นแวบๆ ตะกี้นะฮะ อยู่ตรงนี้นี่เอง นี่นะฮะ ตัวงามๆ ไปต่อครับผม เดี๋ยวส่องไปเรื่อยๆ นะครับ ให้ท่านผู้ชมเห็นกันนะ บางท่านอาจจะบ่เคยเห็นนะครับ การส่องกบส่องเขียด แน่นอนครับผม ถ้าบ่ใจ้เด็กบ้านนอกหรือว่าชอบทำมาหากินนะ หากินแบบนี้นะครับ ก็จะบ่ได้สัมผัสนะฮะ เจอแหมตั๋วแล้วครับ ตัวน้อยตัวใหญ่เนาะ โอ้โห ตัวงามอยู่ ตัวงามอยู่ จึ๊บ นี่ ได้อยู่ครับ บ่ปิ้งกะทอดแล้วครับงานนี้ ได้เยอะอยู่ครับ ปิ้งทอด ตำน้ำพริก ตำป่นเนาะ ทางอีสานมันฮ้องว่าป่น เอาเขียดไปย่างแห้งๆ แล้วมาตำน้ำพริกนะครับ อร่อยครับผม ลำขนาด นี่ เจอนี่มันตัวละ เห็นไหมครับ ดินยังเป็นฝุ่นอยู่เลยนะครับ มันออกมากินน้ำค้างนะครับ นะฮะ แต่ผมรู้สึกว่าเหมือนจะมีฝนนะครับ ลมเย็นๆครับผม แล้วฝนตกนี่ยิ่งเยอะเลยครับผม ตัวใหญ่ๆนี่ออกมาเยอะเลยครับ ก็ยิ่ง หน้าฝนนะครับ หน้าฝนถ้าฝนตกลงมาเยอะๆนะครับ มีน้ำเป็นแอ่งเป็นหลุมนะครับ โอ้กบเยอะครับผมแถวนี้กบเยอะมากแถวบ้านผมนะครับ ที่เชียงรายเนี่ยนะฮะ กบค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้มาช่วงนั้นก็ น่าจะได้เห็นกันนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เสียงจะหอบๆหน่อยนะครับ เดินครับผม เดินกันเหนื่อยๆหน่อยนะครับ เป็นปลาขี้ไถครับเนี่ยฮะ เดินลำบากหน่อยครับ ค่อยๆเดินไปครับผมส่องไปเดินไปเรื่อยๆครับ นะฮะเจอเห็นตัวแล้วครับ อยู่ไหนเนาะ นี่เห็นตาแวบๆเห็นตาแวบๆเห็นครับ จุ๊บ เอ้ย ไปไหนละ ไปแล้วครับ ยังอยู่ยังอยู่ จุ๊บ จะหนีไปไหน ยังได้อยู่ครับ ยังได้อยู่ครับผม ไปต่อครับผม ไปเรื่อยๆครับ นี่เห็นตัวละเห็นแล้วครับเอฟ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  อยู่ตรงนี้ครับผม นี่ เรียบร้อยครับ เขียด โอ้เหมือนฝนลงครับผมตอนนี้ฝน ลงเม็ดนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ฮะ ไปเห็นตัวแล้วครับ ออมแอมออมแอมออมแอม จุ๊บนี่โอ้โอ้ โอ้อย่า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  อย่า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  จุ๊บ เก็บหลุดมือ นะครับ ได้อยู่ครับ ฝนเริ่มลงเม็ดครับผม เดี๋ยวผมต้องหาที่หลบก่อนครับ ดูเหมือนถ้ามันลงเยอะนี่ได้ลำบากครับผม มันเหมือนลมมาสักแป๊บแล้วนะ ลมเริ่มมาแล้วฝนก็ตามมานะครับถ้ามันตกเยอะนี่ น่าจะ ม่วนเลยครับคืนนี้นะ ต้องรอดูครับว่ามันจะตกเยอะก็ครับ ก็จะเดินไปหาที่หลบฝนกันครับ ได้นิ่มตัวแล้วครับ เห็นไหมครับ ตัวใหญ่ซะด้วย กุ๊บ อื้อหือ ปุ้มๆ เลยตัวนี้ ครับ เคยเต็มต้องครับตัวนี้ ใส่นี่เยอะๆ นี่เหมาะเลยครับ ปิ้งนะครับเนาะ ปิ้งทอด โอ้ ทำได้หลายเมนูครับ แกงแค แกงปลานะครับ ทางเหนือ ก็ฝนบ่ค่อยตกเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เอาไปเอามาบ่ตกเฉยนะฮะ ส่องไปเรื่อยๆ ครับผม เห็นไหมครับ จุ๊บ นี่ฮะ เขียด ได้อยู่ครับ พอได้กินอยู่ครับผม ตอนนี้ก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะได้หลายตัวแล้วนะครับ เขียดอะหยัง เขียดอะหยัง ตาแดงปึ้งลึง โอ้ เขียดตะปาดครับผมตัวนี้ นี่เป็นเขียดตะปาดนะ เขียดตะปาด นี่ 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 นะครับ เอ๊ะ ลงฮูไปแล้วครับ เขียดตะปาดนี่จะตาสว่างมากเลยครับผม เห็นชัดมาก นี่ครับ เจออีกตัวแล้วครับผม นี่ นี่ครับ เขียดแอ๊บแอ๊บ เขียดแอ๊บแอ๊บ เสียงในห้องก็ฮ้องกัน อ๊อบแอ๊บ อ๊อบแอ๊บแล้วครับผม ได้พอกินอยู่ครับ แอบแอบ แอบแอบ บอกให้แอบแอบ แอบแอบ อยู่ไหนเนาะ ตัวนี้เห็นแวบๆ อยู่ไหนเนาะ ไม่เจอครับตัวนี้ เออ อยู่นี่ อยู่นี่ ครับ ส่องเห็นไกลๆ นะครับ แอบแอบ มันบอกให้แอบแอบ แอบแอบ แอบแอบนะครับ จุ๊บ เรียบร้อย นี่ครับ เขียด นี่จิ้งหรีด จิ้งหีดนะครับ บ้านผมฮ้องจิ้งหีดนี่เนาะ นะครับ จิ้งหรีด ตัวเบ้อเริ่มเลยครับผม แต่บ่เอานะครับ เอาไปก็บ่พอกิน ครับผมท่านผู้ชมครับ จากที่ผมส่องไปได้สักแป๊บนะครับ ฝนบ่ตกครับผม ก็พอได้กินอยู่ครับ ได้หลายอยู่ครับ นะฮะ เขียดที่ส่องได้คืนนี้นะครับ เป็นเขียดแล้งนะครับ ก็ใส่พอดีพอดี ตัวเล็กก็มีบ้างนะครับ ตัวเล็กๆ นี่ผมก็จะเอาไปเป็นเหยื่อปลาช่อนนะครับ ปลาหลิมเนาะ ปลากอนั่นน่ะ นะฮะ โอ้โห โอ้โห จะออก จะออก ไม่ได้หักขานะครับ นะฮะ ก็ได้หลายอยู่ครับ พอได้กินครับผม ก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปเยียะหยังเนาะ ก็ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม